แม่ไปโรงเรียนแล้วนะ
เออ มึงจะไปไหนก็รีบไป ยิ่งเสียตังค์อย่างเงี้ย ปอกแปดปอกเก้า
โหไพ่ไม่เข้าเลย
อ่า มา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 จ่ายมาแล้ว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 
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่ะสวัสดีครับนักเรียนอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาโฮมรูมในช่วงเช้ากันนะครับ ในช่วงเช้านักเรียนได้เห็นผอพูดหน้าเสาธงไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่าผอพูดเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ และนักเรียนสรุปได้ยังไงมั่งครับ
การฟอกเงินครับ
การฟอกเงิน
การรับสินบนครับ
การรับสินบน
การมีผลประโยชน์ทับซ้อน
การมีผลประโยชน์ทับซ้อน และมีอะไรอีกไหมครับ
การใช้อำนาจค่ะ
การใช้อำนาจ อ่า อันเนี้ยล้วนแต่เป็นการทุจริตคอร์รัปชันเลยนะครับ นักเรียนเห็นไหมที่ผอเขาคุยเมื่อเช้า ถ้านักเรียนมีอำนาจ นักเรียนจะใช้อำนาจทางผิดๆไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ่า ไม่นะครับผม
วรวิทย์คะผอเชิญที่ห้องค่ะ
อ๋อครับผม อ่ะนักเรียนครับ เดี๋ยวครูไปพบผอที่ห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจิ๋วนะครับ เดี๋ยวเก็บเงินออมของเพื่อนๆ แล้วก็เอามาส่งที่ครูนะครับ
ครับ
สโรชา นี่เธอเห็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่า
เห็นสิ
ทำไมจิ๋วต้องขโมยเงินออมของพวกเราด้วย จิ๋วไม่ซื่อสัตย์เลย
งั้นเราไปฟ้องครูกันเถอะ
โอเค ไป ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เธอสองคนมีอะไร
หนูเห็นจิ๋วขโมยเงินออมของพวกเราค่ะ
เธอแน่ใจนะว่าเธอเห็นจิ๋วขโมยเงินออมของพวกเธอ
แน่ใจค่ะ เพราะหนูเห็นจิ๋วหยิบแบงค์ยี่สิบใส่กระเป๋าค่ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวครูจะอ่าหาข้อมูลก่อนละกัน เดี๋ยวครูจะดูกล้องวงจรปิด แต่เธอก็ห้ามบอกใครนะ เดี๋ยวครูจะเรียกเธอมาอีกทีนึง ถ้านั้นเธอไปเรียนก่อนละกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีครับครูแจ็ค
สวัสดีครับทพัฒน์มาโรงเรียนแต่เช้าเลยนะครับ
ครับผม
ทพัฒน์ครับ เดี๋ยวเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บบนห้องนะครับ แล้วก็เรียกสโรชา เรียกธัญลักษณ์ แล้วก็ศักดิ์ชัยมาหาครูนะครับ
ครับ
ครับผม
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
เอาห้องค่ะ
สโรชา ธัญลักษณ์ ที่เธอมาบอกครูว่าศักดิ์ชัยเป็นคนขโมยตังค์เธออะครูไปหาข้อเท็จจริงมาแล้วนะ และครูก็มีหลักฐานมาด้วยเป็นกล้องวงจรปิด เดี๋ยวครูจะให้เธอดูนะ อ่ะ เธอลองดู พวกเธอเห็นไหม ศักดิ์ชัยไม่ได้ขโมยตังค์ของพวกเธอนะ ที่จริงแล้วอ่ะศักดิ์ชัยเขาแค่จะแลกเหรียญที่เขามีเป็นแบงค์เท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นพวกเธอสองคนขอโทษศักดิ์ชัยซะ
ศักดิ์ชัยเราขอโทษนะที่เข้าใจเธอผิด
เราก็ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน
การที่ครูมอบหมายให้ศักดิ์ชัยเป็นคนเก็บเงินออมทรัพย์ของเพื่อนๆน่ะ เพราะครูเชื่อในความซื่อสัตย์ของศักดิ์ชัย ถึงแม้ครอบครัวของศักดิ์ชัยจะไม่สมบูรณ์ แต่เขาก็ยังมีความซื่อสัตย์ในตัวของเขา เธอสองคนก็เข้าใจศักดิ์ชัยแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ถ้านั้นพวกเธอก็ขึ้นไปเรียนในชั่วโมงต่อไปได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปาศักดิ์ชัยไปเรียนกัน
ไป ไปเรียนดีกว่า